الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون وأشهد أن محمدا رسول الله الذي ختم الله به النبيين وأنزل عليه القرآن بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักยิ่งทั้งหลายก่อนอื่นอาณาขอตักเตือนอาณาเองและท่านทั้งหลายให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า โดยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ละเว้นและห่างไกลในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งห้าม และก็นำแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักยิ่งทั้งหลาย ในวันนี้นั้นในการใช้ชีวิตของเรานั้นเป็นห้วงเวลาที่มีความสับสนมากมาย เพราะเนื่องจากว่าการที่เรานั้นจะใช้ชีวิตบนเส้นทางแห่งโลกดุนยาซึ่งเป็นโลกมายา แห่งการประกอบ ชีวิตของเรา แต่สิ่งที่จะเป็นสิ่งที่จะนำพาของเรานั้นก็คือกิตาบุลลอฮ์ นั่นก็คือ พระดำรัสแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าในการที่เรานั้นจะใช้ในการดำเนินชีวิต พอเป้าประสงค์ของการศึกษาธรรมนูญแห่งชีวิตนั้นเพื่อไปที่เป้าหมายแห่งความตักวา เป้าหมายแห่งการที่เรานั้นจะกลับไปเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบน หนทางที่มีความเที่ยงตรงดังที่อาณาได้อัญเชิญ พระดำรัสแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในต้นคุตบะห์ ในเรื่องของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ท่านทั้งหลาย เราทุกคนนั้นในการใช้ชีวิตมันควรที่จะมีการยึดหลักในการที่จะประกอบขุมงามความดีการที่เรายึดหลักในการประกอบขุมงามความดีนั้นเพื่อให้เป็นแนวทางให้เรานั้น เป็นกรอบและเป็นแนวทาง ที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นแต่ในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นล้วนแล้วมีเรื่องของการ ทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งบททดสอบเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องได้รับกันทุกคน ยิ่งเรานั้นเป็นผู้ที่มีอามานะห์ความรับผิดชอบที่มากกว่า สิ่งเหล่านี้ก็จะมีบททดสอบในการประกอบ คุณงามความดีของเรา แต่ถ้าเกิดได้บอกได้นำเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบททดสอบเหล่านี้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้บททดสอบที่ มนุษย์ของเราหรือคนคนนั้นนั้นสามารถ น้อมรับบททดสอบนั้นซึ่งไม่ได้ให้บททดสอบที่มันเกินความสามารถของ บ่าวของพระองค์เลย เพียงแต่ว่าถ้าบ่าวของพระองค์ที่มีอามานะห์ที่เยอะกว่าก็อาจจะได้รับบททดสอบที่มากกว่า แต่กำลังจะบอกว่าภาพที่เราในฐานะที่เป็นอินซานที่อยู่ในความสับสน ในการที่เรานั้นกำลังสับสนในเรื่องของการลังเลทิศทางในการที่จะประกอบขุมงามความดีหรือใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยาแห่งนี้ ซึ่งมันจะมีทั้งในเรื่องสิ่งที่เป็นล่อลวง การทดลอง และก็อาจจะเป็นการ เปี่ยวเหงาการโดดเดี่ยวในการที่เรานั้นจะต้องอยู่ในบนเส้นทางที่มันมีความถูกต้อง แต่ทั้งนี้แหละทั้งนั้นบอกว่าการชี้นำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็มีการชี้นำให้เรานั้นได้รู้ และเรานั้นก็ต้องพึ่งพาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่เรานั้นได้ศึกษาว่าการชี้นำของอัลลอฮ์นั้น หรือการทดสอบของอัลลอฮ์นั้นจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าอาจจะไม่มีทางออกแต่ท้ายที่สุดแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ทางออกกับเรา เพียงแต่ว่าทางออกที่เราจะต้องศึกษานั้น เรานั้นจะต้องไปดูว่า คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอย่างไร การปฏิบัติของผู้ที่เป็นแบบอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมาให้ตักเตือนเราและก็ชี้แนะแนวทางให้เราเดินตามนั้นเป็นอย่างไรอันนี้เป็นประการที่สำคัญว่าเมื่อเราประสบพบเจอในเรื่องของบาลาต่างๆหรือมุซีบะห์ที่เราบอกว่าบททดสอบที่ว่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาทางออกเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วก็จะต้องไปมอบหมายการชี้นำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเราให้ได้แนวทางอันเที่ยงตรง แนวทางที่ถูกระบุไว้แนวทางที่มีผู้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่างที่อานาได้นำเรียนว่าบททดสอบนั้นเนี่ยไม่ได้ให้เกินกว่าบ่าวของพระองค์เลย แต่คนที่โดนบททดสอบมากกว่านั้นก็คือผู้ที่มีอามานะห์มากกว่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าผู้ที่โดนทดสอบมากที่สุดนั่นก็คือบรรดานบีรองลงมาก็บรรดาอัมบิยะต่างๆซอฮาบะห์ต่างๆมาจนถึงตัวเรานั้นน่าจะเป็นขั้นที่4ลำดับที่4ที่5ด้วยซ้ำไป แต่ท่านั้นในการที่เราบอกว่าการที่เราโดนบททดสอบมันไม่ได้บอกว่าบททดสอบนั้นเนี่ยจะต้องเป็นทุกข์ตลอดไป มันก็ไม่ได้บอกว่าบททดสอบนั้นเป็นบทที่เป็นความสุขตลอดไป บททดสอบนั้นคงไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นความมั่งมีหรือความยากจนหรือความยากไร้ ของผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์แต่สิ่งที่กำลังจะบอกนั้นก็คือว่า ไม่ว่าบ่าวของพระองค์นั้นจะอยู่ในรูปแบบใดก็แล้วแต่ในการใช้ชีวิตในขณะที่เขาเลือกแนวทางที่เป็นแบบฉบับ ที่เป็นแนวทางที่มีกรอบในการเดินเส้นทางที่ไม่มีการเลี้ยวคดเส้นทางที่เป็นการชี้นำจากพระผู้เป็นเจ้าเพื่อให้เรานั้นได้อยู่ในคำว่ายาอายุฮัลลาซีนะอามานูก็คือผู้ที่มีความศรัทธา แล้วก็ผู้ที่บอกว่าจะเป็นยาอายุฮัลลาซีนะอามานูนั้นจะต้องประกอบด้วยอิตตะกุลลอฮ์ฮักกอตุกอตินั่นก็คือหมายความว่าเขาคนนั้นก็จะต้องมีความยำเกรงอย่างแท้จริงต่อพระองค์เช่นเดียวกัน และหากพระองค์จะนำ บ่าวผู้นั้นกลับไปยังพระองค์ก็ควรอยู่บนแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับความชี้นำ ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่มีทางออกแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งชี้นำที่อานาได้นำเรียนนั้นก็คือ ผ่านพระดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุนนะห์ของท่านนบีในเหตุการณ์ต่างๆที่จะต้องให้เรานั้นได้มีการกระตุ้นตื่นตัว ในการที่เรานั้นจะกลับไปหาพระองค์ ไม่ใช่บอกว่าการชี้นำนั้นไม่ใช่เป็นการบังเอิญแต่การชี้นำนั้นจะเป็นความเมตตา เพราะฉะนั้นการที่เราไม่สบายอย่างหนึ่งเราอาจจะเสีย ในเรื่องของสุขภาพพลานามัย เสียในเรื่องของหน้าตาของเราอาจจะหม่นหมอง พระองค์นั้นทรงลบล้างบาป แต่สิ่งที่พระองค์คืนมาสมมติว่าเรานั้นเจ็บไข้ไม่สบาย หน้าตาของเราหม่นหมองอัลลอฮ์นั้นทรงถอดความสุขออกไปแต่ท้ายที่สุดอัลลอฮ์ก็มอบมาใหม่ ในเรื่องของ ภัยบาละต่างๆลบล้างบาปบอกว่าการไม่สบายหรือโดนทดสอบนั้นเป็นการลบล้างบาป แต่การลบล้างบาปของอัลลอฮ์ก็คือบาปนั้นลดลงแต่ภายหลังจากที่เราดีขึ้นหายไข้ไม่สบายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้คืนบาปให้กับเรา เพราะฉะนั้นการที่โดนบททดสอบเหล่านี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่า สิ่งที่อัลลอฮ์ให้มากับสิ่งที่อัลลอฮ์เอาคืนกลับไปมันเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่เรานั้นเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เหมือนกับที่เรานั้นถือในเรื่องของปัจจัยยังชีพที่พระองค์นั้นส่งมา ให้เราใช้เพียงชั่วคราว พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราใช้ในคุณลักษณะของพระองค์ ที่เรานั้นได้อยู่ในการประกอบคุณงามความดีเป็นตัวตนครบถ้วนสมบูรณ์เป็นอินซานในฐานะบ่าวแต่เมื่อพระองค์นั้นทรงกลับเอาไป เรานั้นก็จะต้องกลับไปยังพระองค์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความงดงามของการที่เราจะเดินให้ถูกชี้นำนั้นนั่นก็คือการที่เราจะอยู่ด้วยกับการห้อมล้อมกับขุมงามความดี อยู่กับบรรดาผู้ที่มีการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เรานั้นก็ยังคงมีหน้าที่ในการที่จะเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่อยู่นอกลู่นอกทางเพื่อให้กลับเข้าอยู่ในแนวทางอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เรานั้นกำลังจะสะท้อนเป็นการดะวะห์เขาทางอ้อม และการเป็นการเชิญชวนให้เขานั้นได้เห็นสัจธรรมอันแท้จริงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สะท้อนไปยังตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าการที่เราเดินสวนทางกับผู้ที่มีอีหม่านผู้ที่มีความศรัทธากับที่เรานั้นเห็นดอกไม้ริมทางที่มีความสวยงามแต่เราไม่ได้คิดอะไรนั้น เราก็ควรที่จะมาพิจารณาพิเคราะห์ในการใช้ชีวิตของเราว่าเรานั้นได้เพิกเฉยหรือเรานั้นได้ให้บางอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังเตือนเรา กำลังบอกเราว่าสิ่งที่เรากำลังอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้นั้นอยู่ในแบบแนวทางที่เราปฏิบัตินั้นยังถูกต้องหรือยัง เพราะฉะนั้นในช่วงของการใช้ชีวิตของเรานอกจากการที่เราจะประกอบคุณงามความดีด้วยการที่เรานั้นจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราจะกระทำ ในการที่เรานั้นจะต้องศึกษาอย่างถ่องแท้ ศึกษาในที่นี้ก็คือไม่ได้ศึกษาเพื่อที่จะไปข้องแวะหรือว่าแขวะคนอื่นเขาแต่เป็นการศึกษาจะทำให้วิถีที่เราศึกษานั้นเนี่ยมาเติมเต็มให้เราเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นในการใช้ชีวิตของเราบนเส้นทางเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการบอกว่านับสู่ของเราเราก็ต้องต่อสู้ชัยฏอนมารร้ายเราก็จะต้องต่อสู้แต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่เราต้องต่อสู้นอกจากสองอย่างนี้ก็คือการต่อสู้กับตัวของเราเอง ให้เอาชนะตัวของเราเอง เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าถ้าเราไม่ชนะตัวของเราเองแต่เรากำลังด้อยคนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองณจุดที่เป็นตัวของเราเป็นศูนย์กลางเราก็พยายามที่จะสอดส่อง กระจกเงาของเราตรวจสอบวิเคราะห์การใช้ชีวิตซึ่งบนมินบับแห่งนี้ก็พูดมากมายว่าเรานั้นจะต้องตรวจสอบอย่างไรบ้าง เรานั้นจะต้องดูอะไรบ้างขั้นพื้นฐานเราอาจจะดูแค่เฉพาะในเรื่องของ5ศาสนบัญญัติ แต่กว่าที่จะเป็น5ศาสนบัญญัติที่จะเป็นอิบาดะห์ที่เราจะทำ5ศาสนบัญญัตินั้นเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เรานั้นต้องเรียนรู้ อันที่สองถ้าเกิดการเรียนรู้ของเราอาจจะปล่อยปละเวลาออกไปแล้วการเรียนรู้เหล่านี้มันคงไม่ได้บอกเฉพาะอยู่ในกรอบของห้องเรียนแต่มันจะเป็นกรอบของการที่เราศึกษาโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้มีการศึกษาที่สามารถที่จะหยิบจับและก็สัมผัสมันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าน YouTube ก็ดีผ่าน Facebook ก็ดี ผ่านการสอนในห้องเรียนก็ดีห้องเรียนมีทั้งระดับอนุบาลระดับการใช้ชีวิตในวัยฉกรรจ์รวมไปถึงระดับผู้ใหญ่เราก็สามารถที่จะคงศึกษาในเรื่องของการศึกษาเหล่านี้เพื่อให้อิบาดัตของเรานั้นมีความสมบูรณ์แล้วก็ย้อนกลับไปที่แบบฉบับที่ท่านศาสดามุฮัมมัดนั้นได้แสดงให้กับเราเห็น เพราะฉะนั้นการที่เราได้แสดง อัตลักษณ์อย่างงดงามเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรานั้นจะได้ทางนำอันเที่ยงตรงจากพระองค์แต่ถ้าเกิดวันใดแล้วเราบอกว่าการที่เราจะหยิบจับพวกนี้เราไม่ได้มองเลยว่าการดำเนินการของชีวิตเราเราไม่เคยพิเคราะห์ในการใช้ชีวิต นอกจากเรื่องเวลาได้ผ่านพ้นไปแล้วแต่สิ่งที่เราจะกระทำเก็บเกี่ยวและเก็บก็ไม่มีเช่นเดียวกันเพราะมัวแต่ว่าเรานั้นอยู่ในการที่ยังลังเลในการใช้ชีวิตแล้วก็ยังพิเคราะห์ในการใช้ปัจจุบันนี้มีผู้ที่นับถือศาสนาโดยไม่มีศาสนา มากขึ้นโดยเฉพาะในประเทศที่กำลังบอกว่าเป็นประเทศที่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นประเทศที่ประชาธิปไตยมากแล้วแต่ทำให้ทำไมศีลธรรมหรือคุณธรรมของเขานั้นหย่อนลงไปแม้กระทั่งหันกลับไปยังทิ้งศาสนาของบรรพบุรุษไป เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เราต้องคิดอีกในฐานะที่เราเป็นอิสลามนั้นไม่ใช่บอกว่าเราใช้หลักการของบรรพบุรุษและเราก็ใช้แบบเดิมๆตามแบบนั้นโดยที่เราไม่ได้ศึกษาหาความรู้ให้มันเติมเต็ม เราก็ต้องศึกษาหาความรู้มันเติมเต็มอิบาดัตต่างๆและเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตในกรอบแห่งความสับสนเนี้ยได้ดีขึ้นชีวิตคนเราเราบอกว่ามนุษย์เกิดมาด้วยกับความว่าดออิฟนั่นก็คืออ่อนแอเพราะฉะนั้นการอ่อนแอของเราทำให้การใช้ชีวิตของเรานั้นมีความสับสน มีความลังเลในทิศทางมีความหลงทางแต่การหลงทางเหล่านั้นถ้ามีแสงสว่างจากผู้ชี้นำทาง ทั้งดำรัสแห่งอัลลอฮ์ทั้งแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะใช้ในการดำเนินชีวิตมันก็จะกลับกระเถิบเข้ามาในเส้นทางอันเที่ยงตรงที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เรานั้นอยู่ในคันลองที่เที่ยงตรงและก็กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการที่เรา ได้เห็นแนวทางที่เราจะปฏิบัติอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรานั้นจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์พยายามขอบคุณให้มากๆพยายามขอบคุณทุกวันแล้วก็พยายามให้อภัยกับทุกคนที่เราพบเจอในแต่ละวันเพื่อเรานั้นจะ balance ชีวิตของเรากับการที่จะยึดติด การที่เรายึดติดกับผู้คนในโลกดุนยาแห่งนี้เรานั้นจะต้องขอมาอัฟกันและกัน แต่การที่เรายึดติด กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่ที่ตัวเราในการที่เรานั้นจะกลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักยิ่งทั้งหลายสิ่งที่อานาได้นำเรียนในกุตบะห์ในวันนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้รู้ว่าบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นั้นไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของความสุขไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของความร่ำรวยหรือความมั่งมีสีสุขของเราหรือมีแค่เฉพาะในเรื่องของการทุกข์ยากยากเข็ญ หรือไร้ความสามารถของเราแต่ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์สิ่งเหล่านั้นก็เป็นล้วนแล้วเป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นมุมินได้ที่อานาได้นำเรียนตะกี้ที่มีความตักวานั้นนะครับมุมินที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเรานั้นอยู่ในระดับใดที่มีการศรัทธาเรานั้นจะต้องเป็นคนที่รู้จักปรับปรุงการดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ในคันลองและกรอบของศาสนา เรานั้นบอกว่าการที่เราจะได้ริสกีที่ดีการที่เราจะได้อยู่และมีความสุขนั้นการที่เรานั้นมีสุขภาพที่ดีมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ไม่มีโรคภัยนี่คือเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ เป็นการเกื้อหนุนแต่ไม่ทุกอย่างก็เป็นบททดสอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนสุขก็โดนทดสอบคนทุกข์ก็โดนทดสอบแต่ท้ายที่สุดแล้วเราจะเอาสิ่งที่พระองค์ทดสอบนั้นเนี่ยมาทดสอบหัวจิตหัวใจของเราหรือเปล่าว่าหัวจิตหัวใจของเรานั้นผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า การใช้ชีวิตของเราได้ซึมซับความยำเกรงความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าเรานั้นได้ใช้วิถีของความเป็นคนดีกลุ่มชนที่ดีที่จะมาเป็นสะพานเชื่อมให้การใช้ชีวิตของเราไปสู่มุมินที่ดีการที่เรานั้นจะเป็นบ่าวของพระองค์และการที่เรานั้นจะเอาชนะบททดสอบของพระองค์เพื่อเรานั้นจะได้รับความปลอดภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็กลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับ กะลิมะห์ด้วยกับอัลลอฮฺทรงเอกะล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วเราก็ ใช้ชีวิตของเรานั้นให้มันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังเรานั้นก็จะได้ทิ้งแนวทางของเราที่เป็นหนึ่งที่จะเป็นตัวเป็นเกราะกับเราที่จะกลับไป นอกจากการบริจาคทานของเราแล้วนอกจากการประกอบคุณงามความดีอามันที่สอนและของเราความรู้ที่ยังประโยชน์แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินการในสิ่งที่มันเหลืออยู่เรานั้นจะต้องปฏิบัติด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นในสังคมโดยเฉพาะในสังคมทุ่งครุเรามีทุกอย่างที่เรานั้นจะหยิบจับได้อยู่ในครรลองแห่งศาสนาเพียงแต่ว่าเรานั้นจะต้องทำตัวอย่างไรในกรอบเหล่านั้นเพื่อให้เรานั้นจะได้อยู่ในหลักการที่ถูกต้องหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบรรดาปวงสบุรุษชาวเนียมะตุลลอฮ์รวมไปถึงกัลยาณมิตรผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่เนียมะตุลลอฮ์ได้มีการใช้ชีวิตอย่างพิถีพิเคราะห์ในการสำรวจตัวตนสำรวจคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรารวมไปถึงเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราในสังคมของเราเพื่อให้แบบอย่างของเรานั้นเป็นแบบอย่างที่อยู่ในครรลองคลองธรรมแห่งศาสนาและเพื่อที่จะจีรังการที่เรานั้นจะอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้อันน้อยนิดเพื่อให้เรานั้นจะได้ขัดเกลาหัวจิตหัวใจของเรากลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามินะศอลิฮันฟะลินัฟซิฮิวะมันอะซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะซัลลาบิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะลักุมอิสากุมมุสลิมีนกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصامه الأراد أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان <clears throat> وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ويعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم أقيموا الصلاة.